น้องนางมากินแตงโมเร็ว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 ค่อยๆลูกค่อยๆหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามงำโยนเข้าปากเลยจ้า อืมโดนนั้น <laughs> แม่แม่โยนทิ้งอืมแม่แม่เห็นไหมคะเมื่อกี้พ่อแสนจับแล้วน้องนางก็จับพ่อแสนก็ต้องโยนให้น้องนางนะคะ สรุปน้องนางไม่เอาค่ะโยนทิ้ง <laughs> ไป
กันที่เดียว
ไปไหนคะ อ่ะ
ไปกินอยู่นู่นลูก
ให้หนูไปด้วยพ่อจ๋า <laughs> เดินตามต้อยต้อยต้อยเลยค่ะแม่แม่เอาแตงโมนี่ปอกเปลือกให้อย่างแซ่บเลยนะคะ แบ่งพ่อแสนกินด้วยค่ะ เดินผ่านพ่อแสนไปได้ยังไงเนี่ย โอ้เช้านี้ ร้อนมากเลยค่ะ แม่แม่แดดแรงแต่เช้าเลยจ้า หนูหิวบ่ลูก <laughs> หนูต้องใจเย็นๆน้องนางน้องนางพ่อต้องหาจุดศูนย์กลางได้แบ่งพ่อแสนกินด้วยดูบังไว้ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกจ๋า น่ะ ไม่ยอมได้น่ะตาอ้วน <laughs> ไม่ยอม <laughs> อ่ะกินด้วยกันค่ะแม่แม่ต้องมาตรงกลางนะคะ ให้กินด้วยกันกับพ่อแสนค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แซ่บหลายแตงโมยามเช้านะคะ น้องนาง น้องนางกินคนเดียวเลย พ่อแสนเพิ่งได้คำเดียวน้องนางได้สามคำแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> เอานาง
ลองลองลอง
โอ้ แซ่บหลายโอ้อือหือ วิ่งมากินแตงโมอย่างแซ่บเลยค่ะโอ้ ค่อยๆลูกค่อยๆหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามงำโยนเข้าปากเลยจ้า <laughs> เฮ้ยพ่อแสนเก็บกินอันข้างตกค่ะแม่แม่ น้องนางรีบเกินนะคะหนึ่งสองสามเคี้ยวด้วยเด้อลูกเด้อ งับอืมโน่นั้น <laughs> แม่แม่โยนทิ้งอืม แม่แม่เห็นไหมคะเมื่อกี้พ่อแสนจับแล้วน้องนางก็จับพ่อแสนก็ต้องโยนให้น้องนางนะคะ สรุปน้องนางไม่เอาค่ะโยนทิ้ง <laughs> ยอมทุกอย่างค่ะแม่แม่ ป่ะ อันนี้ยามเช้าประมาณนี้ค่ะแม่แม่ค่ะโอ้แดดร้อนแรงมากเลยนะคะก็จะฝากไว้เท่านี้ก่อนมาเจอกันช่วงเย็นๆนะคะหนูพ่อแสนเคลียร์ให้ค่ะแม่แม่ที่ตกนะคะที่ตกเพราะว่าน้องนางอ่ะรีบกินแล้วทีนี้งวงงวงเขาบางทีจับปุ๊บมันตกเพราะงวงไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ อืมทีนี้พ่อแสนก็เคลียร์ให้ทุกอย่างค่ะตกดินก็ไม่เป็นไร <laughs> น้องนางเขาไม่กินเด้อแม่แม่อันตกดินนะคะนี่เขาให้พ่อแสนกินแหละเนาะเขา เขาต้องกินในกะละมังเท่านั้นนะคะลูกคุณหนู <laughs> อ่านะคะยามเช้าก็จะ happy happy ประมาณนี้นะคะได้กิน แตงโมฉ่ำๆใจเลยนี่ พ่อแสนก็เติมความหวานตั้งแต่เช้าค่ะไปไหนนะ เดินเล่นบ่ เออเอาอ้อยให้พ่อแสนก่อนค่ะเอาพ่อใหญ่ อืม ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันสักหน่อยนะคะ เมื่อกี้ก็เดินเล่นกลับมาแล้วแหละ นี่ก็เดินอีกนะคะ เดินแล้วเดินอีก <laughs> ออกกำลังกายในยามเช้านะคะ ให้เขายืดเส้นยืดสายได้รีแลกซ์ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี อืม แต่ว่าก็จะเดินฟังเสียงยังเจ็บขาหรือเปล่ายังปวดบ้างไหมเป็นยังไงนะคะ แต่จริงๆน้องก็เอ่อดีขึ้นแล้วแหละ ดีดีแบบหายแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องการความชัวร์ต้องเช็คอาการดูลูกทุกวันนะคะ ดูอ้วนมากเลยค่ะ แม่แม่น้องนางนะคะ <laughs> ตุมุอยู่ค่ะดูค่ะเอ้ยอ้วนท้วนสมบูรณ์เดี๋ยวเขาไปเดินเล่นกันก่อนนะคะน้องนี้ขอทำกับข้าวก่อนค่ะแม่แม่พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ